สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ มาดูครับ มาดู เฟซบุ๊กของนายเทพไท เสนพงศ์ครับ เมื่อ วานนี้ครับ เวลา ศูนย์แปดจุด สองสาม นนะครับนายเทพไท เสนพงศ์สสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ นะครับก็ได้โพสต์ทาง เฟซบุ๊ก นะครับ เฟซบุ๊ก เทพไท เสนพงศ์ เกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ ดูเหมือนคล้ายๆว่าจะชง ชงรัฐบาลให้ ช่วย นักเรียนป หนึ่ง ถึงม หก คนละ หนึ่งพัน บาท สาม เดือนด้วย เพื่อช่วยช่วงเปิดเทอม ดูรายละเอียดที่ที่โพสต์ในใน เฟซบุ๊ก เลยครับ นายเทพไท เสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์จัดโครงการ พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตห้า Back to School เพื่อลดค่าครองชีพช่วงเปิดเทอม ช่วงเปิดภาคเรียนที่จะมาถึงในวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองลดภาระค่าใช้จ่ายที่จำเป็นของลูกหลานนั้นว่า เป็นเรื่องที่น่ายินดีและขอบคุณ ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เห็นความสำคัญของการศึกษาและช่วยแก้ปัญหาค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนักเรียน ที่ต้องรับภาระ หนักในช่วงเปิดเทอมการศึกษา จะต้องหาเงินจำนวนหนึ่งเพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียน และค่าเล่าเรียนของบุตรหลานการที่กระทรวงพาณิชย์มีโครงการลดราคาช่วยประชาชน Back to School นับว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ปกครอง ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และทุกครั้งที่มีการเปิดเทอม ปีการศึกษาใหม่ ผู้ปกครองและนักเรียนจะมีหน้าที่เดินเข้าสองโรง คือผู้ปกครองจะเข้าโรงจำนำลูกหลานจะเข้าโรงเรียนแต่เมื่อโครงการ Back to School แต่เมื่อมีโครงการ Back to School ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระผู้ปกครองนักเรียนได้ระดับหนึ่ง ส่วนการเยียวยานักเรียนของรัฐบาล จากเดิมที่รัฐมนตรีกระทรวง ศึกษาธิการเคยมีดำริที่จะช่วยเหลือนักเรียนระดับอาชีวะคนละ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาท จนถึงบัดนี้ก็ยังไม่ได้รับการเยียวยาใดๆทั้งสิ้น และนักเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก ทั้งโรงเรียน รัฐบาลและเอกชนก็ไม่ได้รับการเยียวยาใดๆเช่นกัน จึงขอเสนอให้รัฐบาลได้ช่วยเหลือผู้ปกครอง ผ่านเด็กนักเรียนโดยจัดการช่วยเหลือในลักษณะของขวัญวันเปิดเทอม ให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทุกคน ทั้งนักเรียนในสังกัดโรงเรียนรัฐบาลและโรงเรียนเอกชนคนละ หนึ่งพัน บาทซึ่งเป็นอัตราการเยียวยาเท่ากับที่มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ สิบหก มิถุนายน อนุมัติเยียวยาช่วยเหลือให้แก่เด็กแรกเกิด สูงอายุพิการคนละ หนึ่งพัน จำนวน หกจุดเจ็ด ล้านคนวงเงินงบประมาณ สองหมื่นสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทและมีมติเห็นชอบโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมภาคการท่องเที่ยวเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวระยะเวลา สี่ เดือนตั้งแต่กรกฎาคมถึงตุลาคม หกสาม งบประมาณ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาทรวมทั้งงบรวมงบประมาณทั้งสิ้น สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทใช้งบประมาณ มากกว่าการช่วยการศึกษาของเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติเสียอีก การช่วยเหลือให้เด็กนักเรียนคนละพันระยะเวลาสามเดือน นอกจากจะช่วยส่งเสริมการศึกษาของชาติแล้วก็ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐบาลในทางอ้อมไม่น้อยกว่าการแจกแพ็กเกจกระตุ้นการท่องเที่ยวของรัฐบาลในขณะนี้อีกด้วย อันนี้ก็เป็นการโพสต์ของนาย เทพไท เสนพงศ์ทาง เฟซบุ๊ก ครับก็ฟังดูแล้วก็น่าสนใจครับ ท่านเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ กล่าวถึงกระทรวงพาณิชย์ได้มีโครงการ Back to School ลดราคาสินค้าเพื่อให้ผู้ปกครองได้ใช้จ่าย ซื้ออุปกรณ์การเรียนให้เด็กนักเรียนในราคาถูกก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองและนอกจากนั้นยังกล่าวถึงรัฐบาลด้วยว่า ควรจะเยียวยาเด็กนักเรียนป หนึ่ง ถึงม หก คนละ หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลาสามเดือนเหมือนกันกับเยียวยาเด็กแรกเกิดถึงหกปีแล้วก็ผู้สูงอายุผู้พิการนะครับแล้วก็เหมือนกับ มาตรการแจกท่องเที่ยวนะครับซึ่ง สองมาตรการนั้นใช้เงินกว่า สี่หมื่น กว่าล้านนะครับ ส่วนการเยียวยาเด็กนักเรียนนะครับป หนึ่ง ถึงม หก พันบาทเป็นเวลาสามเดือนก็จะเป็นการช่วยชาติด้วยช่วยเยาวชนของชาติช่วยการศึกษาของชาติและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่น้อยกว่าการแจกแพ็กเกจท่องเที่ยวและมาตรการเยียวยาเด็กแรกเกิดสูงอายุพิการท่านกล่าวทำนองนี้นะครับ นอกจากนี้ใน เฟซบุ๊ก นี้ยัง โพสต์ คลิปวิดีโอของคุณเทพไท เสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชนะครับ ที่เกี่ยวกับที่เล่าไปเมื่อกี้นี้อีกโพสต์หนึ่ง ในวันที่ ในวันเดียวกันครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีก็โพสต์โพสต์คลิปนี้ลองไปฟังคลิปพร้อมๆกันครับ
จากกรณีที่นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้มีนโยบายให้กระทรวงพาณิชย์ไปจัด รายการ ลดราคาสินค้าเพื่อประชาชน Back to School ล็อตที่ห้า ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีและต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ที่ได้เห็นความสำคัญ เรื่องเกี่ยวกับการ ซื้ออุปกรณ์ของผู้ปกครองนักเรียนในโอกาสที่จะมีการเปิดเทอมวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ ก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระ ของผู้ปกครองที่จะต้อง รับผิดชอบค่าอุปกรณ์ค่าเล่าเรียน ซึ่งทุกปีเป็นประจำในช่วงที่เปิดเทอมการศึกษาใหม่ ทั้งผู้ปกครองและก็นักเรียนก็จะเดิน เข้าไปในสองโรง ผู้ปกครองก็จะเดินเข้าโรงรับจำนำ นักเรียนก็จะเดินเข้าโรงเรียน แต่ว่าเมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระไปได้ระดับหนึ่ง จริงๆแล้วการเยียวยา นักเรียนก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลที่ควรจะทำ ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเคยมีดำริ ว่าจะเยียวยาช่วยเหลือ นักเรียนในระดับอาชีวศึกษาคนละ สองพันห้าร้อย บาท แต่ว่าจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีการช่วยเหลือใดๆ ผมก็อยากจะเรียนว่า อีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มนักเรียน ในระดับ การศึกษาพื้นฐานขั้นพื้นฐานตั้งแต่ชั้นประถมปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกทางโรงเรียนสังกัดรัฐบาลและก็เอกชน รัฐบาลก็ควรที่จะเข้าไปเยียวยาดูแลด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งควรจะจัดโครงการ ของขวัญวันเปิดเทอมให้กับเด็กคนละ หนึ่งพัน บาท เพื่อเด็กจะได้มาเป็นค่าใช้จ่ายลดภาระผู้ปกครอง ซึ่งเมื่อวานจริงๆแล้วเมื่อวานก็รัฐบาลก็ได้อนุมัติ ช่วยกลุ่มเปราะบางเด็กแรกเกิดผู้สูงวัยผู้พิการ จำนวนประมาณหก ล้านเจ็ดแสนคน ใช้งบประมาณไป สองหมื่น กว่าล้าน แล้วก็อีกโครงการหนึ่งที่อนุมัติไปก็คือแพ็กเกจการกระตุ้นการท่องเที่ยว นะครับซึ่งจ่ายไปสี่เดือนสามแพ็กเกจ ก็เป็นเงินก็ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้าน รวมแล้วก็ สี่หมื่นสองพัน ล้าน กว่าบาท ก็ถือว่างบประมาณก็ก็เยอะอยู่ถ้าหากว่ารัฐบาลไปเยียวยาหรือช่วยเหลือนักเรียนด้วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่านักเรียนถือว่าเป็นเยาวชนของชาติเป็นการช่วยเหลือทางการศึกษา ซึ่งก็สามารถที่จะ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้รัฐบาลในทางอ้อมด้วยเพราะการที่จะเยียวยาหรือว่าให้ของขวัญ วันเปิดเทอมให้กับเด็กนักเรียน ทั้งหมดนะครับในตั้งแต่ระดับชั้นป .หนึ่ง ถึงม .หก ผมก็คิดว่าเป็นการช่วยเหลือ แบ่งเบาภารกิจของพี่น้อง ผู้ปกครองและก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลด้วยจึงอยากเรียกร้องให้รัฐบาลได้ดำเนินการเรื่องนี้ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ดูเนื้อหาสาระ ที่เรานำมาเสนอทาง YouTube วันนี้ พร้อมทั้งได้ดูคลิปที่ท่านสสเทพไทเสนพงศ์นะครับ ได้เสนอไปยังรัฐบาล ที่จะให้ช่วยเยียวยาเด็กป .หนึ่ง นักเรียนนะครับ ถึงนักเรียนชั้นม .หก คนละ หนึ่งพัน สาม เดือน ก็จะได้คนละ สามพัน นะครับ เพื่อเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายผู้ปกครอง นะครับ ช่วยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ตามนโยบายของรัฐบาลด้วย และเป็นการช่วยการศึกษาของชาติด้วยนะครับ ท่านผู้ชม ดูคลิปนี้แล้ว มีความคิดเห็นเป็นประการใดครับ เห็นด้วยหรือไม่อย่างไรครับ ก็คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดครับจาก Facebook หรือว่าเพจของสส เทพไทเสนพงศ์ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดไว้ณโอกาสนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ